สวัสดีค่ะสาวๆ ความรักเป็นเรื่องมหัศจรรย์ว่าไหมคะ ไม่ว่าจะเพศไหน สีผิวอะไร ก็ in love กันได้แบบหวานกรุบ เพราะแบบนี้เราก็เลยได้เห็นคู่รักสุดแปลกแหวกแนว เก๋ๆไม่เหมือนใครอยู่หลายคู่ เหมือนอย่างพวกเขาและเธอดังต่อไปนี้ ขอเตือน คนโสดโปรดปิดโหมดอิจฉาด้วยนะคะ คู่รักแฟชั่นหลุดโลก การมีคนรักที่มีไลฟ์สไตล์หรือชอบอะไรเหมือนๆกันนี่ดีต่อใจจริงๆเลยใช่ไหมคะสาวๆ แต่พอเจอคู่ของฮันนาโรสดาวตันและสตีเวนลาดปาสคาลัน ถึงกับต้องขยี้ตาว่านี่ของจริงหรือ ซี จี เพราะทั้งคู่แต่งตัวได้ล้ำไม่ซ้ำใครเอามากๆ เหมือนหลุดมาจากโลกแฟนตาซี แต่ทางนิตยสารโวกกลับชอบมาก ถึงขั้นลงรูปและวิดีโอของพวกเขาใน ไอ จี เลยทีเดียว ส่วนแรงบันดาลใจของความแปลกนั้น ทั้งคู่บอกว่ามาจากประสบการณ์ตอนเด็กๆที่เจอมาเหมือนกัน เลยทำให้มีไอเดียในการ create และนำสิ่งต่างๆมา mix and match อย่างเช่นพวกเดรสผ้าผิว ใส่วิก จิกส้นสูง และการแต่งหน้าสุดจึ้งนั่นสิคะ หูย ใครจะชิคกว่าคู่นี้ไม่มีแล้วเด้อ คู่รักแอฟริกันผิวเผือก รูปพรีเวดดิ้งของคู่รักคู่นี้กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์เลยค่ะ เพราะนอกจากจะหวานเวอร์จนคนโสดตาร้อนเป็นไฟแล้ว หากดูดีๆจะพบว่าฝ่ายหญิงมีผิวขาวสว่างสดใส ทั้งๆที่เป็นชาวไนจีเรียแท้ๆ นั่นก็เพราะว่าเธอมีภาวะผิวเผือก ร่างกายไม่ผลิตเม็ดสีออกมา หรือผลิตน้อยกว่าปกติ ทำให้สีผิวขาวซีด ขณะที่ฝ่ายชายนั้นมีสีผิวเข้มแบบคนแอฟริกา มองผ่านๆก็รู้สึกได้ถึงความรัก และความแตกต่างที่ลงตัวเลยค่ะ แม้ทั้งคู่จะดู contrast กันอย่างเห็นได้ชัด แต่ความต่างทำอะไรพวกเขาและเธอไม่ได้ เพราะรักกันด้วยหัวใจล้วนๆนั่นเอง ดูแล้วก็อิจฉาเบาๆ รักแท้ไม่เคยแพ้อะไรเป็นแบบนี้เองสินะ คู่รักต่างส่วนสูง โอ้โหย เห็นภาพของคู่รักสองคนนี้แล้วตอนแรกนึกว่าภาพตัดต่อ เพราะพวกเขาและเธอมีส่วนสูงที่ต่างกันแบบมากถึงมากที่สุด และที่สำคัญ ผู้หญิงของทั้งสองภาพยังเป็นคนเดียวกันอีกด้วย หลังจากแอดมินไปเผือกมา พบว่าสาวสวยคนนี้ก็คือกงงวยฟี นักแสดงสาวชาวเวียดนาม กับแฟนหนุ่มไม่ทราบชื่อ ซึ่งมีส่วนสูงเพียงหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่านั้น งานนี้ชาวเน็ตก็เลยไม่รอช้า รถทัวร์ลงทั้งคู่ ทำเอาสาวงวยฟีต้องออกมาปกป้องแฟนหนุ่มจ้าละวัน แต่ไม่นาน ปรากฏว่าทั้งคู่ก็เลิกกัน ก่อนจะเปิดตัวแฟนหนุ่มคนใหม่ ผู้มาพร้อมกับส่วนสูงถึง สองจุดสาม เมตร แถมยังดีดามาก ขนาดอวดภาพหวานในชุดแต่งงานในที่สาธารณะด้วย โอ้โห นอกจากไซส์จะต่างกับเธอแล้ว ยังแตกต่างกับแฟนเก่าของเธอสุดๆ แต่เอาเป็นว่าถ้าคนรักกันจริง ส่วนสูงไม่ใช่ปัญหาแน่นอนค่ะ คู่รักต่างวัย บอกแล้วไงคะว่าคนเรารักกันที่ใจใช่อายุ จะกี่ปีก็ปิ๊งกันได้ ดูอย่างคู่ของเชอรินและคูลันที่โด่งดังใน ติ๊กต็อก สิคะ ฝ่ายชายอายุ ยี่สิบสี่ ปี ขณะที่ฝ่ายหญิงอายุ หกสิบเอ็ด ปี บวกลบคูณหารด้วยเครื่องคิดเลขแล้ว ทั้งคู่ห่างกันตั้ง สามสิบเจ็ด ปี หรือ สาม รอบจุกๆ ที่สำคัญคือเดทกันแค่ ห้า เดือนเท่านั้น พอความรักสุกงอมดี ก็จัดพิธีวิวาห์หวานกันไปเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ที่น่าอิจฉาไปกว่านั้นคือ ทั้งคู่บอกว่าเกิดมาเพื่อเติมเต็มซึ่งกันและกัน จนก่อเกิดเป็นความรักขึ้น และหลังแต่งงานความหวานยังไม่มีแผ่ว ขยันอวดภาพน่ารักน่ารักให้ เอฟ ซี ได้ตาร้อนกันอีกด้วย ดังนั้นสาวๆอย่าท้อนะคะ บางทีเนื้อคู่ของเราอาจจะกำลังมาในไม่ช้านี้แล้วก็ได้ คู่รักมนุษย์หมาป่า ใครบอกว่ามนุษย์หมาป่ามีแค่ในภาพยนตร์ ชีวิตจริงก็มีเหมือนกัน แถมยังครองคู่กับสาวสวยยังมีความสุขด้วย นั่นก็คือคู่ของแลลี่โกเมส ผู้มีฉายาว่ามนุษย์หมาป่าในชีวิตจริง ทั้งตัวปกคลุมไปด้วยเส้นผมและขนกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากภาวะไฮเปอร์ทริคอลิส หรือโรคมนุษย์หมาป่า ซึ่งมีไม่ถึง หนึ่งร้อย คนทั่วโลก แม้ลักษณะภายนอกของเขาจะแปลกไปหน่อย แต่ใช่ว่าจะไม่เจอรักแท้นี่นา เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ปิ๊งรักกับอลิเซียมาติเนส หญิงสาวหน้าคมวัย สี่สิบสอง ปี ก่อนจะตัดสินใจจูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์ท่ามกลางความยินดีของแขกเหรื่อในงาน โดยทั้งคู่ยังให้สัมภาษณ์หวานๆไว้ว่า พวกเขารักกันที่ใจ ไม่ได้มองที่รูปลักษณ์ภายนอก ฮิว คนโสดว่าไง ไหวไหมคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ที่ได้เป็นรักแท้ของกันและกันด้วยนะคะ คู่รักฝาแฝด ธรรมชาติของฝาแฝดมักชอบอะไรเหมือนกัน แต่คงนึกไม่ถึงว่าจะชอบพี่น้องฝาแฝดอีกคู่หนึ่งได้ด้วย โดยเป็นเคสของบีคันพาราดิฟยา พี่น้องฝาแฝดชายมาปิ๊งรักกับซานคันพาราเคฟยา คู่แฝดหญิงกับคุณผู้ชม พีคสุดคือทั้งสองคนได้เข้าพิธีแต่งงานพร้อมๆกัน โหยเลิศไปอีก ดูเหมาะสมและลงตัวมากๆ ทำเอาคนที่เห็นภาพบนอินสตาแกรมและโลกออนไลน์ต่างเซอร์ไพรส์และประทับใจในความรักของทั้งสี่คนสุดๆ หากคุณชื่นชอบความรักของสองแฝดชายหญิงนี้แล้วก็ สามารถไปติดตามดูความน่ารักของพวกเขาและเธอได้ที่ช่อง Twin Couple ได้เช่นกัน คู่รักนักสัก เฟี้ยวให้สุดแล้วไปหยุดที่เธอ น่าจะเป็นสโลแกนของคู่รักชักเฮมกิ้ง หนุ่มใหญ่วัย เจ็ดสิบห้า ปี กับภรรยาสาวสุดแซ่บ ชาลอตกูเทนเบิร์กวัย หกสิบห้า ปีแน่ๆ เนื่องจากทั้งคู่ชื่นชอบการสักลวดลายต่างๆ แถมยังมีทั่วตัวมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น การพบรักของทั้งคู่ยังเริ่มต้นที่ร้านสักอีกด้วยนะคะ แบบเจอกันปุ๊บก็ spark ปั๊บ คงคอนเซ็ปต์คนชอบรอยสักจริงๆ แถมตอนจีบก็ตรงมาก เพราะชักตัดสินใจไปหาชาลอตที่ลานจอดรถ และไปดีลกันต่อหน้า ชัดเจนแบบไม่อ้อมค้อมเลย อารมณ์แบบก้าวไว้ก่อนอะไรงี้ เทเวอร์ แล้วผลเป็นยังไงคะ ได้คบสมใจไปอีก ดังนั้นรักใครชอบใครก็อย่าลืมไปสารภาพนะคะ เผื่อจะสำเร็จเหมือนเขาก็ได้ คู่รักตลก เห็นคู่นี้แล้วไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่นักแสดงบ้านเราแต่อย่างใด แต่เป็นคุณเหนื่อยจอย นักแสดงตลกชื่อดังของประเทศกัมพูชา และภรรยาคนสวยของเขานั่นเอง กว่าจะลงเอยกันได้ ทั้งสองคนก็ผ่านอะไรมาเยอะมากค่ะ เพราะก่อนหน้านี้หลายคนก็ออกมาเมาส์ถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้ว่าไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เนื่องจากฝ่ายชายมีภาวะสังทอง และใบหน้าเปลี่ยน ขณะที่ฝ่ายหญิงสวยมากๆ แต่ด้วยความน่ารักและตลกเหลือเชื่อของเหนื่อยจอย ก็สามารถเอาชนะใจสีภรรยาคนปัจจุบันไปได้สบายๆ ทั้งคู่จัดงานแต่งงานได้บรรยากาศอบอุ่นมากๆ แถมสมเด็จฮุนเซนก็ยังส่งลูกชายมาเป็นตัวแทนร่วมงานอีกด้วย บอกเลยว่าปังไม่ไหว งานนี้ฟาดขาเมาส์ไปเลยจุกๆ เราสามสี่คน อ่ะ เริ่มกางแผนผังค่ะ คู่หนึ่งคือแมทและคาเมน ส่วนอีกคู่หนึ่งคือเคทและบรูคลิน พวกเขาทั้งสี่คนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน และต่างเป็นคนรักของกันและกันทั้งหมด โอ้โห งงไหมคะแม่ เริ่มแรกจากการที่แมทและคาเมน เป็นสามีภรรยาที่แต่งงานกันมาเกือบสิบปี ไปเรียนเต้นกับคุณครูซึ่งก็คือเคทและบรูคลิน จนกระทั่งทั้งสี่คนปิ๊งรักซึ่งกันและกัน และรู้สึกว่าการมีคู่รักคนเดียวเป็นเรื่องยาก เลยตัดสินใจมาอยู่ด้วยกัน พร้อมกับสลับคู่ไปมา ขณะที่ลูกๆของแมทและคาเมนก็เข้าใจว่า เคทและบรูคลินเป็นพ่อทูนหัวและแม่ทูนหัวของเขา แล้วมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่แบบ happy ดีดา ขอฟันธงเลยค่ะว่าไม่น่าจะมีอะไรแปลกไปกว่านี้แล้ว คู่รักไซส์มินิ ใครชอบความ cute ยกมือขึ้น งั้นมาดูคู่รักไซส์มินิกันบ้างค่ะ โดยเป็นคู่ของลอร่าและนาธานฟิลิป โดยทั้งคู่เป็นคนที่มีภาวะแคระตัวเล็กมาก และมีส่วนสูงไม่ถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ทั้งคู่พบรักกันจากการแสดงภาพยนตร์เรื่อง Snow White กับคนแคระทั้งเจ็ด ก่อนจะค่อยๆสานต่อความรัก จนกระทั่งตกลงแต่งงานกัน และมีภาพแต่งสุด happy อบอุ่นหัวใจออกมา และหลังจากนั้นไม่นานลอร่าและนาธานก็มี baby ด้วยกัน ถึงแพทย์จะบอกว่าลูกของพวกเขาอาจไม่แข็งแรง แต่ลอร่าก็สู้ขาดใจ จนตอนนี้ลูกชายนาธานจูเนียร์ก็เติบโตมาอย่างแข็งแรง ถือเป็นคู่รักตัวจิ๋วแต่หัวใจยิ่งใหญ่มาก ยอมในรักแท้ของทั้งคู่เลยค่ะ คู่รักต่างไซส์ อีกหนึ่งข้อพิสูจน์ที่ว่ารักแท้มีอยู่จริง โดยเป็นคู่ของคริสและจอย ที่ทั้งคู่มีรูปร่างต่างกันคนละไซส์ เนื่องจากฝ่ายหญิงเป็นสาวอวบไซส์ใหญ่ น้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัม แต่ฝ่ายชายก็หาได้แคร์ และบอกว่านี่แหละคือสาวฮอตในดวงใจของเขา ว้าว แน่นอนว่าด้วยความต่างของขนาดร่างกายทั้งคู่ ทำให้ครอบครัว เพื่อน และคนรอบข้างเป็นห่วงความสัมพันธ์ของพวกเขา แต่บอกเลยค่ะว่าไม่ต้องกังวลไป เพราะทั้งคริสและจอย ต่างก็บอกว่าพวกเขามองข้ามเรื่องนี้ไป แถมยังยืนยันที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวด้วย เห็นไหมคะ ถ้าเรารักจริงสักอย่าง อะไรๆก็ไม่สามารถสั่นคลอนความสัมพันธ์เราได้ค่ะ เชิดเข้าไว้นะสาวๆ คู่รักสูงที่สุดในโลก ใครๆก็ใฝ่ฝันอยากตัวสูงด้วยกันทั้งนั้น และคงต้องอิจฉากับคู่นี้แน่นอน เพราะเขาและเธอคือคู่รักสูงที่สุดในโลก โดยฝ่ายชายซุนหมิง มีความสูง สองร้อยสามสิบหก เซนติเมตร ขณะที่ฝ่ายหญิงซีหยาน สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร หากถามว่าทำไมสูงใหญ่ขนาดนี้ คำตอบคือทั้งคู่เป็นนักกีฬาค่ะ ซุนหมิงเป็นนักกีฬาบาสเกตบอล ขณะที่ซีหยานเป็นนักกีฬาแฮนด์บอล ทั้งคู่ปิ๊งรักกันในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติปี สองพันเก้า ก่อนจะคบหาดูใจกันมา และแต่งงานในปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งทั้งคู่ก็บอกว่าการใช้ชีวิตของพวกเขานั้นลำบาก ทั้งการนั่งรถ หาโรงแรมนอน หรืออื่นๆอีกมากมาย แต่ตอนนี้พวกเขาก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ความรักชนะทุกอย่างจริงๆค่ะ แบบนี้ถ้าทั้งสองคนมีลูก ก็น่าจะสูงกันทั้งครอบครัวเลยใช่ไหมคะเนี่ย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยาก enjoy TopSibBox ที่เต็มไปด้วยขนมญี่ปุ่นแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย